สวยแซ่บโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เปิดประวัติลูกหมีภรรยา My Mate Nate สวยแซ่บดีกรีไม่ธรรมดา สำหรับลูกหมีนะครับหรือว่าวันนาบีหมีนะมีชื่อจริงว่าวัลภาทองปาน เป็นสาวผิวสีน้ำผึ้งสาวสวยคมเป็นสาวไทยมากๆ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อายุ ยี่สิบสาม ปีมีพี่น้องทั้งหมด สาม คน โดยเธอนะเป็นลูกคนเล็ก ลูกหมีเนี่ยเกิดและเติบโตในกรุงเทพตั้งแต่เด็กๆนะครับจบการศึกษาระดับมัธยมจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เอกดนตรีสากลนะครับ หลังจากนั้นนะครับเธอก็ไม่ได้ศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนะครับ มุ่งมั่นการทำงานในสายฟรีแลนซ์นะครับ จนกระทั่งได้เป็นหนึ่งในทีมงานของ My Mate Nate และอยู่เคียงข้างหนุ่มเน็กในการผลิตผลงานวิดีโอทั้งหลายนะครับ ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมนะครับ จึงทำให้เธอได้ใจของยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันคนนี้ไปครองนะครับ และเข้าพิธีแต่งงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดปัจจุบันลูกหมีภรรยาของ My Mate Nate มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยนะครับ มีชื่อว่า Wannabe หมีนะครับ รวมถึงอีกช่องด้วยนะที่ทำร่วมกับสามี My Mate Nate นะครับ ซึ่งขยันทำคอนเทนต์สนุกสนานออกมาเสิร์ฟแฟนคลับอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือหากใครอยากรู้จักเธอเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สามารถไปติดตามเธอใน ไอ จี ได้เลยนะครับ บอกได้เลยนะ ลูกหมี Wannabe หมีเนี่ยเป็นสาวยูทูบเบอร์ที่มีการแต่งตัวสไตล์โดดเด่น แถมยังสวยขึ้นทุกวันอีกต่างหากนะครับ เอาเป็นว่าก็เอาภาพมาฝากกันทุกคนแล้วกันนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง